กรรมที่ใช้แล้วกับกรรมที่ยังไม่ได้ใช้มันก็ต่อกรรมกันนะนมันมันความรู้สึกเคยทำมันก็อยากทำมันทุบป,ปัถนาเป็นปัจเจกภูมินะ่ทุบป,ปัถนาบ่อยๆเี่ใช่ไหมพอเกิดมาทีกทีอ่ะมันชินมันก็ทำไปเรื่อยๆความเคยชินครที่ถ้าท่านใหนสวดมนเนะี่ยท่านต้องการเห้ยเราชินชินกับพุทธมนต์ชินกับไตรสนา,นาคม เราจะได้แยกชีวิตเรา,าจะไปไหนจะไม่เกิดหรือเปล่ารหรือจะเกิดเกิดแล้วจะไปไหนใช่ไหมละ่ะจะไปเป็นพรธเจ้าหรือจะเป็นพระเจกกหรือจะไปช่วยโพธิสัตว์องค์ใดองค์หนึง่งคือถ้ายัง,งไม่มีกำลังที่จะไม่เกิดก็ต้องรู้ว่าเกิดแล้วจะไปไหนคือมีไม่มีก็ต้อง ต,ต้องฝึกในเข้าใจว่าการมี้ว่าใจเกิดมันมีจริงๆความปรารถนาทุกคนปรารถนาได้หมดแหละ,ะบางคนปรารถนาแล้วก็ทํามั่งไม่ทํามั่งมันก็ช้าหน่อยคบางคนปรารถนาแล้วก็วิ่งร้อยกูร้อยเลยมันก็เร็วหน่อยอะไรประมาณนั้นแหละ,ะบางคนไม่รู้เรื่องอะไรชีวิตไม่รู้จะไปไหนค ไม่เอาไม่รู้จะเอาอะไรกับชีวิตที่จริงชีวิตไม่มีอะไรเลยครับ <c oughs> ปัญหาสุดๆเลยคือเตรียมตัวตาย <c oughs> มีชีวิตยอยู่เพื่อเตรียมตัวตายโฉใครอยู่ไหมในเนี้ยมีใครอยู่ในโลกไหม <c oughs> ถ้าคนรู้เขาจะไม่ยุ่งกับใครเขาจะสร้างความดีที่ซึ่ง อธิบายนะเมื่อกี้เนี่ย,เ,ยเพราะความดีมันจะต้องไปเจอกันอีกไง <ฮะ S 2> ถ้าเราไปด่าใครสักคนเนี่ยข้างหน้ามันก็เจอกันอีกนะเพราะมันไม่สูนไปไหนไงเพราะหลวงพ่อท่านบอกชาตินี้อย่าไปว่าใครดวงตาพูดประจำนะครับเพราะมันเป็นกรรมไงานี้ไม่พ้นนะ<า>ฮะ คือตอนมีชีวิตยอยู่เนี่ยถ้าเกิดเรารู้แล้วเราก็หมั่นทําความดีถูกต้องฮะหมั่นทําความดีไว้ทําดีกับมนุษย์ทําดีกับวิญญาณทําดีกับสัตว์ในราชานอะไรประมาณนี้อพอพวกเนี้ยมันเรียนว่าใจเกิดกับเราแต่ในการมีชีวิตอยู่เราก็เผลอทําดีบ้างทําไม่ดีบ้างือยังไม่รู้ไงที่เนี่ยที่มาบวชนี่ก็จริงนะ ทำดีมั่งไม่ดีมั่งคือยังไม่รู้จริงครับ<ะ>ถ้ารู้เห็นจริงๆเขาจะทําให้ไม่ดีน้อยลงไปเรื่อยๆไม่ทําไม่ทำไงเ,<ะ>เพราะมีความเชื่อล้านเปอร์เซ็นไนงะไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นนะล้านเปอร์เซ็นนะเขาจะไม่ทำํำเพราะผมมันยังเผลออยู่ไอไอมโนกรรมที่ไม่ดีก็ถือว่าเป็นสิ่งไม่ดีใช่ไหมมันมนโนกรรมตัวเราเองต้องแก้ไขเอง ถ้าก,กายกรรมครับหรือวจีกรรมมันก็ต้องมีคู่กรณีอีกแหละมนโนกรรมถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของกรรมหรือเปล่ากรรมตัวเองอ่ะเขาเรียกว่ากรรมความคิดอ่ะคิดไม่ดีมันก็สะสมใช่ไหมเวลาเรามาฝึกกรรมฐานเนี่ยไอ้ตัวนี้มันตัวละเอียด่ตัวความคิดเนี่ยมันไปไม่ถึงค ไม่มีใครรบกวนเราความคิดตัวเราเองในแหละใช่ถูกต้องฮะแก้ไขยากรั่ละเอียดละเอียดอความความคิดเนี่ยและตัวมโนกรรมเนี่ยไม่มีใครรู้โดยมีเราคนเดียวที่รู้ว่ตเองคิดอะไรนึกอะไรดีไม่ดีครับต้องแก้ไขเองไงวันนี้วันดีฮะทุกคนโชคดี หลวงตาสร้างองค์มตมมาองค์ที่องค์ที่สามแล้วเนี่ยองค์แรกสร้างองค์มตมจักรพรรดิไงที่วิหารน,นั่นนะองค์มตมนะจักรพรรดินั่นน่ะอ๋อที่อยู่ในวิหารที่ว<ช>ัดธรรมเน่ะ,ะตอนที่สร้างไม่มีสตังในตู้ในเลาไปรอเนี่ยไม่รู้คนมาจากไหนเต็มไยทั่เวลาย,ยกมาที่ถ้ำเนี่ยฝนตกนะ่ะ บางคนิดปล่อยเหมือนกันเลยวันนี้ก็ต้องไปล่อยๆนี่องค์มาถมไม่ใช่ธรรมดาองค์นี้เหมือนกันเนี่ยครพราะสร้างเสร็จกับยปอยนะมีเขียนรู้หรอกคเพราะนั้นองค์มาถมมันจะเกี่ยวกับองค์ปัจจุบันแล้วเกี่ยวองค์ข้างหน้าเพราะเป็นต้นใช่องค์มาถมวรมาจจักภพนี่คืนนี้่านต้องไปอธิษฐานแล้วล่ะหต่ลงตาไม่ไป ขึ้นไปหน่อยนะไม่ไปอ <laughs> ธิษฐานเลยอธิษฐานอะไรดีครับใครปรารถนาอยากเป็นอะไรก็อธิษฐานเลย <c oughs> มันมีพระองค์หนึ่งไปลาหลวงปู่หลวงพ่อไปบวชพ,พอตอนบวชก็ไปไอธิษฐานกับท่านนะตอนลาก็ต้องไปอธิษฐานก็ตั้งสัจจาอธิษฐานอย่างดีเลย พระอธิษฐานเสร็จบอกเอ้ยหยุดเปลี่ยนใหม่ท่านบอกให้เปลี่ยนคำอธิษฐานใหม่ใช่อธิษฐานสั้นเกินไปท่านบอกขออธิษฐานอะไรครับขออธิษฐานสึกปีนี้ขอให้ตําแหน่งขอให้ยศขอให้มีลาบอะไรประมาณนี้เรื่องโรคล้้นๆเลยบอกเอ้ยอธิษฐานใหม่ครับอธิษฐานขอความคัดค้องจะได้เกิดทั้งทางโลกทั้งทางธรรม ในอนาคตปัจจุบันแปอนาคตเนี่ยมีทั้งโลกและธรรมไงขอความขัดข้องจะได้เกิดทั้งทางโลกและธรรมโอ้มันครอบคลุมทุกอย่างเลยโอ้คุมคุมหมดเลยประมาณนั้นแห<ข><ข>ละเพราะฉะนั้นคําอธิษฐานเมื่อกี้เนี่ยทุกคนเอาไปอธิษฐานได้เลยได้เลยเป็นเป็นอธิษฐานกลางๆ<ข>นี่นะค,คือเรียกว่า ตัวรู้ตัวรู้เนี่ยคนที่ฝึกกรรมฐานในศาสตร์หลวงปู่เนี่ยจะรู้ลักษณะนี้เยอะเยอะเพิ่มเพิ่มขึ้นะโดยความคิดของคนเนี่ยเขาจะรู้แต่บางคนเขาเขาไม่พูดแค่นั้นเอง <S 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 เพอจับหลวงปู่ไว้เนี่ยไอ้ขึ้นพวกนี้มันจะมันจะมาเองไง <S S S 1> เพราะหลวงพ่อมันมีพลังงานที่หมุนเวียนตลอดไงมันมีหมุนเวียนทั้งทางโลกและธรรมไง ลุงตาอธิบายประจําว่าอย่าห่างจากท่านท่านบอกลวงตาว่าเองอย่าห่างจากข้าถ้าเองห่างมาเมื่อไรเองโดนกระทืบเหมือนนั่นเราก็เลยอยู่กับท่านอยู่กับ,บทไหนเราก็อยู่กับท่านครับไม่ไปไหนอาจาร์บอกค้ามีทุกอย่างไลยไม่เคยไปไหนเลยไม่เคยไปฝึกสายไหนด้วย พราววัดสแกก็หนึ่งเดียวตั้งต้งแจะเริ่มต้นจนทุกวันเนี้ยมีคนชวนนะไม่เปลี่ยนใจเลยสดนี้กับแม่ไปมีหลวงพ่อนะที่แสวิญยาะท่านพะกวกาจะให้จะสอนสอนวิชาของวัดประดูชิมพีอ่ะไอ้วัดประดูชงธรรมอนามวัดปดูอะ่ะรหละประหวนนะต่ะวิชาเยอะแย,แย,แยะไปทุก มีทุกอย่างเลยสร้างตะกุดมั่งดูดวงมั่งรดน้ำมนต์มั่งอะไรคงพ,พัน์มั่งโอ้เย,ยอะมากนะฮะหลวงปูงนะ่นั่นน่ะที่หลวงตาเป็นบวชที่แรกนะเปยน,นยิงไม่ออก้ะทุยิงไม่ออกนะมันไม่ใช่ยิงไม่เข้านะแซะ,แซะเลยนะเพราะวัดท่านอยู่กลางกลางระหว่าง คิดจะพุดอ่ะแล้ววัดท่านนะจะมีคนมาคุดสมบัติเรื่อยท่านก็เอามาจา้จะพดไปไล่มันก็ยิงท่านเนี่ยจำไม่ออกถ้าไปตู้จะเรียนไหมไม่รู้เอามาใช้อะไรอ่ะเอาคงโกพันไงจุเรียนต้องไปให้เขายิงเนี่ยนะฮะ <c oughs> เออโคตรโกงกพันพโฟกจรไงไม่น่าสนใจเท่าไหร่พวกจรยจรโบราณต้องเรียน ยิงไม่ออกถ้ายุคบางรัจันนั่นค่อยหน้าเรียนคงกระพันหลวงตาไม่เรียนเพราะว่าหลวงปู่ท่านบอกโอ้ยพวกพวกเนี้ยครับเองเคยเรียนมาแล้วเองจะไปย้อนหลังทาไมท่านบอกอมไม่ไปประโยชน์นมันน้อยใช่ไหมโหโคตรน้อยเลยอยู่กับใตสนานาคมดีกว่าท่านบอกมีทุกอย่างเนี่ยที่เราสวดทวกวันเนี่ยมาจากใตสนานนาคมนั้นเนี่ยจักระพัดเนี่ย อย่าไปขี้เกียจสวดถ้าขี้เกียจเมื่อไรแล้วมันก็จะมีเรื่องละค,คนไหนขี้เกียจสวดนะส,สาขาไหนขี้เกียจสวดนะนั่นจะมีเรื่องกันด่ากันมั่งเครื่องกันมั่งนะถ้าต่างคนต่างสวดนี่ไม่มีเรื่องฮนะต่างคนต่างบันเทึงเพื่อเอามาเป็นประโยชน์กับการดำรงชีวิตเนี่ยพราะมมีประโยชน์มากเลยจริงๆแล้ว น้องที่ไรบางคนนี่พื้นฐานเก่าเยอะนะแต่คลื่นตัดรอนเยอะมากเลยคลื่นตัดรอนมายถึงอะไงฮนะหุดยิดเนี่ยเพลือกไนยะโอ้เพลือกมันอะไรพวกนี้ย<ะ>มันเป็นตัวคลื่นที่ตัดรอนนะเสือกอะไรพวกนี้ยตัดรอนหมดตัดรอนคลื่นที่ที่ตัวเองฝึกมาในอดีตไงจากเผลือกไปแล้ว เือกมันร้อนนะ่ยอลองลองตุ้โยนเผือกให้หมากินดิตายหมามันตายเลยหนะมาเมินนะมันกินม,มันเมิน <S 2> <S 2> <S 2> น่าเสียดายนะพวกคนนะถ้าทรงอารมณ์อยู่กับพระได้นี่นะขึ้นความรู้ตรงนี้มันจะเพิ่มขึ้นหมายถึงเราเปิดจิตไว้กับพระนะพระท่านมีขึ้นทุกอย่างนะครับขึ้นจากตาเราเนี่ย ไปกระทบเนี่ยมันมาที่ใจเราใจเราอยู่ที่หลวงปู่มันก็มาที่ใจเราแล้วก็ออกที่ตาเราขึ้นมันมันหมุนเวียนเนี่ยให้ความรู้อย่าบอกใครแน่ๆบอกเพองค์เดียวที่ฟังอยู่ฟังรู้เรื่องหรอกัะออกจากนี้ไปกับเล่นเกมแล้วไม่รู้เรื่องละเพราตาเราเห็นเนี่ยหลังตา แล้วความคิดมันก็ทํางานเลยถูกไอความคิดตัวเนี้ยมันคือกรรมเลยเราความรู้สึกตาเราเห็นเราจะปิดความรู้สึกเลยมันไวนะจ๊ะค่ะความรู้สึกนั้นมันมาจากขึ้นที่เราจับอยู่อ๋อขึ้นที่จิตเราจิตเราจับอยู่ไงคือหลุงปู่ไงเข้าใจไหมอ๋อเพราะฉะนั้นคนที่เขาเหมือนเขาเห็นของสิ่งเดียวกันเนี่ยแต่สมมติสามคนเห็นเหมือนกันแต่ความคิดสามคนนั้นไม่เหมือนกันทูกต่องนะฮะ ถ้าเขาฝึกอันนั่นแล้วเขาจะเห็นเหมือนคล้ายๆกันอ๋อครับแต่ถ้าฝึกกับสายหลวงพ่อเนี่ยเพิินดีเพิินดีจริงๆมีหลายคนที่หลวงตาหลอกให้ฝึกฝึกสอนเนี่ยคหลอกให้มันเป็นประโยชน์ในอนาคตนะมันเอาจริงนะบางคนครับ ให้เขาฝึกยังไงครับอฝึกเนี่ยรับขึ้นเนี่ยอันดับแรกคือรู้เรื่องตัวเองนะคิดอะไรได้อย่างนั้นอาหารตามสั่งก่อนอันดับแรกนะสั่งก๋วยเตี๋ยวพวงนี้ยังได้อะไรมาก๋วยเตี๋ยวมาแล้วมีคนเห็นพี่คุดนคะครับอ่จารแล้วเขาไม่เคยเห็นรูปลักษณ์พยาคุดแบบนี้นะฮ๋อส่วนใหญ่เห็นแบบทั่วไปเงี้ยไม่เคยเห็นแบบยืดไ,ไม่อยู่ที่เรา สร้างอุปรากรท่านลูกกับนามแต่นามเนี่ยมันอยู่ที่ท่านบารมีท่านครับท่านจะสว่างมัสว่างอยู่ที่ท่านคุดท่านกับตีท่านก,นก็ต้องหุกมั่งม่กลางตลอดออ <laughs> มีคนผ่านที <laughs> นี่มาสมัยที่ลวงตาฝึกนะอยู่ที่ยาเขาผ่านพวกนี้มัน,มน <laughs> เขาจะสัพเพไปที่นี่ประจําเลยเนดอยหลวงเนี่ยอ๋อมีอะไรครับสัพเพไปครั้งแรกเนี่ยไม่เห็นเลยเห็นแต่เทวดาอ้ทคุดน่ยเทวดาไม่เห็นคุดเลยครับต้องอธิษฐานบอกอยากอยากดูคุดจริงๆเขาก็เลยเปลี่ยนเป็นนกอ่ะบินอย่างนี้รัชการเนี่ยครับินวนทับเมืองเขา มันเป็นเมืองตุเมืองเมืองเป็นเมืองวิหารใหญ่ๆอะเหมือนวิมานใหญ่ๆวิรใช่ผู้ครองเมืองพระยาคุตแล้วก็มีมเหสีบางองค์กันหลายองค์ฮะมันจะองค์เดียวอ้อโหมันช่คนเดียวครับอยากเป็นเหมือนมั้ยอยากมีหลายคนไหมล่ะครับเขาต้องฝึกไงฝึกเป็นพระยาคุตเนี่ยนะไอ้าเป็นใหญ่ไง เมืองนาคก็เหมือนกันคล้ายๆกันเมืองยักษ์ก็เหมือนกันมันเป็นเมืองมันไม่ใช่มีวิมานเหมือนกับพวกภูมิเทวดาอากาศเทวดาหรือลุก,กเทวดานเานี่ยพวกนี้อยู่วิมานมีวิมาน<อ>เป็นหลังๆไม่ได้เป็นเมืองใช่ไม่ใช่แต่มันก็อยู่ในจาตุม,มันแหละคะอยู่ใกล้มนุษย์สุดๆเห็นด้วยตาเปล่า ตัวนี้ขึ้นไปเลยอธิษฐานอลไกับพระองค์ปฐมพ่อองค์ปฐมบรมมหาจาักรพรรดิองค์องค์องค์งงงงต้นถึง <S <S องค์ปัจจุบันขอศึกษาพลังงานพลังงานเรื่องราวของรูปกบนามนามมาทำคือลงวิญญาณรูปคือรูปอย่างเราเห็นรูปเนี่ยเห็นรูป ยะพิกุตเนี่ยตาเห็นรูปจิตเราจะสัมผัสน,นามมาทำมทันซ้อนอยู่ในรูปเป็นรูปนามประมาณนี้แหละอยากศึกษาให้เข้าใจจะได้เป็นประโยชน์กับสิ่งที่เราสัมผัสทางตา,งางหูจมูกลิ้นกายเปลี่ยนแปลงแผ่เมตตาค,คนที่ขี้เกียดส่วนมนตน์ยากละ คนพูดมากพยายอีกแหละเมื่อได้พูดไม่สวดมนต์ไงจริงไหมตูา,ามีอะไรจังท่าบอกมีวันหนึ่งพี่คุดขยับได้นะผะทัานขยับอยู่แล้ววันนั้นแผ่นดินไหวเกือบขยับโดนตู้แตกแล้วนะท่านขยับอยู่แล้ววันนั้นโยกไปโยกมา่ โยกไหมโยกโอ้โหเขากลัวว่ากระจกจะแตกก็น้ต้องบอกผู้อย่าล้มนะอย่าล้มนะพี่เสียชื่อเลยนะพี่คุณว่าอย่าล้มนะอืครับมีคนถามเรื่องของการอาบน้ำมนต์ครับหลวงตาอาบน้ำมนต์นี่ช่วยเรื่องอะไรครับอืมหลวงตาก็อาบประจำนะสมัยที่อยู่กับหลวงพ่อครับ ตอนจะกลับบ้านมุสามีพะคำมาอยู่ปืนหนึ่งฝากไว้ข้างๆนั่นแหละก็ไปตักหาบนในในห้องท่านนะะเอามาให้ท่านเป่าหัว,หวแล้วเราไปอาบเองท่านไม่ได้อาบใม้นะอาบเองถือพันดีนะอาบน้ำมนต์อาบน้ำมนต์นนนใช่มันจะเข้าไปข้างในอาบข้างนอกมันจะซึมข้างในแต่จะให้ดีกินดีกว่า ินไปด้วยอ่าไปด้วยใช่พอกินเข้าไปแล้วมันก็อยู่ในเรามันหลวงพ่อท่านก็กินน้ามนต์ตลอดนะคแล้วต้องไปเอาน้ํมนต์ที่ไหนน้ามนต์ทำไมทําทำเองท่านกินครับจะไม่กินน้ําปกติคนไปถวายที่เขายิ่มที่ดื่มน้าชาชาน้ําชากับน้ามนต์ัะน้ําชาก็เอาน้ํมนต์นำมาทาน้ําชาอต้มนะ เมื่อก่อนทุกคนไปก็จะได้กินน้ําชาจากหลวงปูน่นะท่านลินให้ทุกคนนะเ,เล็กๆถ้วยตะไลวิจักต้วตะไลไม่ถัว,ถ,วถ้วยเป๊กเหรออ่าถ้วยเป๊กครับถ้วยเล็กๆเรียกว่าถ้วยตะไลคนแล้วน้ำมนต์เนี่ยะหลวงตาเราต้องไปให้พระทําถึงจะดื่มได้เราก็ทําได้น้ำมนต์ทำไมททาได้ ทำได้ตอนที่เราสวดมนต์จิตเราเป็นพุทธมนต์ไหมล่ะ,ะเอ,อจิตเรามีผิดตรงไหนจิตจิตเราไม่จะไปไหนเลยอยู่กับพุทธมนต์นะอย่างตู้สวดจัก,กรพรรดิจิตตู้ไปไหนเอากลับไปกับจัก,กรพรรดิน่ยอ้าวก็ถ้าเพลินๆน,นะครับตู้ไม่มีขึ้นจัก,กรพรรดิเป็นไปได้ยังไงอะขึ้นจัก,กรพรรดิก็อยู่ที่จิตตุ้ดและ ตัวก็เป็นจักรพรรดิทั้งตัวแหละคทุ้จตอธิษฐานพระอธิษฐานนี่ได้หมดหละขึ้นมันก็เข้าไปนะตาเราเห็นมันกว่าุบเข้าไปอะ<ม>่ะก็ขึ้นมันมาที่เราใช่ไหมล่ะเราไปที่ป้อมเออถูกก็ผ่านเลยเนี่ยมันก็เพิ่ม,มกระแสขึ้นของเราไปด้วยครับขึ้นจักรพรรดิด้วยคือขึ้นของบรารมีเราด้วยที่มันมีมันก็ไปอยู่ในนั้นด้วยค สมัยท่านอาธิษฐานพระนะท่านบอกเอ้าพวกเองนึกถึงหลวงปู่ทวดตอนนี้ศีลเองครบหมดเลยอยู่กับพระสวดไตรสรงคมแล้วก็ผ่านลูกน้ำเองอะไปที่พระอธิษฐา,านช่วยกันนี่ทั้งสมมติว่าอย่างพวกเรานั่งกันทุกคนแบบนี้โอ้นี่ทำได้หมดเลยเนี่ยแล้วก็ให้อธิษฐานพระซักงาน,นได้หมดเลย เวลาสร้างพระรูปรักของปูกะบารมีท่านผ่านรูปนามเราไปที่รูปไปที่รูปนั้นใช่ไปที่รูปหลวงพ่อครับถ้าเป็นจักรพรรดิข้าบารมีรวมจักรพรรดิบารมีรวมมุกปูแล้วอันเชิญเทพพรมทุกชั้นอันเชิญโพธิสัตว์ทุกองค์ผ่านหนูได้ไปที่นี่เป็นรูปรักเดียวง่ายไหมทำไมมันดูง่ายจังง่ายหรอกไะง่ายนะ เสร็จแล้วตู้ก็เอาไปอภิเลี่ยมแล้วก็ให้ค่อยคออ็อ็บอกเขาว่าเวลาใช้ก็อาธิษฐานนะอธิษฐานะอะไรก็ได้ความปลอดภัยโชคลาภอะไรก็แล้วแต่มีหมดเลยแจกฟรีแจกฟรีเออทำเองไม่มีปลอม <laughs> <laughs> เขาไม่รู้หรอกว่ามะเป็นรูปเรา อ๋อครับเราก็จะรู้ไหมอ่ะใปนลูกหลวงปู่รูปจักรพรรดิเนี่ยจะเข้าไม่รูว้วะเราเป็นคนครสร้างคนอธิษฐานคนเสกคนเลี่ยม <laughs> จะลงทุนหน่อยนะอยากพิสูจน์ว่ามันได้จริงไหมอ่ะเขาไปแล้วจริงไหมอ่ะใช้ได้ไหมอ,อ๋อเขามีรุ่นหนึ่งเขายอย่าไปบอกเดกว่า เราเราเป็นคนสร้างเดี๋ยวเขาไม่ห้อยอ่ะเพราะมีรุ่นหนึ่งของหลวงตาที่ชื่อรุ่นอะไรรุ่นล่าชัประงค์นะฮะอ๋อรุ่นระเบิดไม่ไม่เป็นไรนั่นเหรออ๋อคือมันไปนั่งข้างในอยู่แล้วอ่ะครับที่มันจะระเบิดนั่นอ่ะมันไปสวดมนต์เมือนประจําไงอ๋อที่แยกสัประสงค์เสร็จแล้วนึกยังไงไม่รู้ถอยออกมานั่งข้างหน้า มันก็เลยไม่เป็นไรพาไม่เป็นไรเหมือนวมานาเมือนเด้ดเมันไม่เป็นไรมันก็มาเนี่ยมันมาบ่อยครนเับมีความรู้สึกอะไรไม่รู้ให้ถอยออกมาหน่อยใช่แต่ห้อยพารุ่นลูกองเนี้ยอยู่ที่อลาทำใช่อืยังมีอยู่ไหมพารุ่นนี้โอมีเยอะเลย เราสร้างไว้นานแล้วไงมันเป็นแบบไหนฮะมันก็เป็นหลายองค์อ่ะรวมๆกันเป็นเป็นสองหน้าเนี่ยะแจมโบ้นี่แหละอแต่ว่ามันมีหลายองค์คือมีลูกเล็กกว่านี้หน่อยหนึ่งไงจัมโบ้แบบเลียวๆหน่อยเออใช่ลูกไข่ใช่ไหมใช่ประมาณนั้นน่ะองค์มกี่ตังเราครับมีคนถามหาแล้วฮะ Yeah. <laughs>